ဝလာလေဝလာလေဒီဘုတ်ကိုဘုတော့ဘုတော့ဝဲဒီပါခဲလေတော့ဘုဝဲတီတော့ညာဟိနေဝဒတာကဆောလ Amarin News အတာကဆောခါအဝဲကွေလောတာကဆောခါယခုတော်တေဝဒလေပฏิหารมีจริงพลทหารนิติกรสมทุมฟื้นคืนชีพหลังถูกถล่มด้วยจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เอาไว้นี่ไม่เวลาตากซอคู่ต่อตากซอคาดีจะที่ปลีตปลาแล้วมันนาลีนะตามไม่ตาคนนี้นะมื่อนายอเราพยเจอตีตะโกเลมันนาบ้าคาเดโยซอซีอะไรนี่นะยเตเราวิบเนี่ยตักซอใครที่เวลาเนี่ยหรอกุยเราเวลาเราวางยกหลอเทวดาตาหลละมาอัสาเทวดาโยซือและอซีเพมหาตนีลุยกาอักลาเพอากเตอร์กานี่เนาะยเตอตบูตกอที่พานี่ตากานี่ตากซอเทวดาเลยอาซุยเฮกิจีกดากิเนาะคอมยอเนี่ยเด้มูทอกดากินะเฮ เนาะเพอเวบ้าเวดาดอมโลตา บี เอ็ม คิชิเตอร์บ้าโดนนาคลุวีอลอคีเนี่ยหรอ ตากซอกเวลาเวดาเพคิชินุยชิคีคีโทคิชิเยเพวคอนนุยนารีตชิตปนีอีเนี่ยหรอ ตากซอเนี่ยกวยเวสุเมญาเทวดาเลเพตาตกวญาอีตากซอปะพลาทเวดาเลสุโพ อ่าปกวดามีเลพลทหารนิติกรสมทุนสมทุมวิตาสุอาเวสาวเวดาคีชิตนิเมดาสุโพโยโยลอลอลาโตดิบาอาเวบ้าเวดาดอเมโปบีเอ็มคีชิเตอร์อากีเพอโกโบเนี่ยด้วยเนาะเพนี่เนี่ยดิตอตากสอบปะพลาเวดาตัวนี่ตีเวดาลีด้วยเนาะเพตาดูเนี่ยอ่าหนองจานเลสะแก้วอาตาเปอร์นี่เนาะตาคานี่เดตากสอดดูอยากเวลาเวดาเลตีลีก็คาเดลบาชาตนากิโดเตเวล่าสุดมีรายงานว่าชีพจรของพลทหารนิติกรได้กลับมาเต้นอีกครั้งแล้วและกำลังเข้ารับการผ่าตัดอยู่ในความดูแลของแพทย์ที่โรงพยาบาลอานันทมหิดลลพบุรีเนาะเทวดากุกุเลเลนี่สืบพลกาอีอาซุยเฮกิจี้กดากีเตเวเนาะอัตตาเนี่ยนะเฮกิวาทอกดากีตบล็อกดอขคายเดียวเวโอเลกติตราอัตไอถวยกว่าถวยตาชาฮีเนก็เวดาเลโรงพยาบาลอนันทมหิดลและลพบุรีนี่หรอ ปวดตาใครตาพาหล่อละเนี่ยเนาะอืม เดี๋ยวบ้านโดลาโกโบนนัดคือว่าจะหล่อตันคานี่แต่มีเกตลากีตากซอเทวดาเลตาลาเกทวดาตาเพมหาตนีฮาคอลอนี่เด้อ อ่าเพเนี่ยคานี่ที่ตอนเดยเตกุตมุดโกเพมหานี่คัมโบเดียคาลอตาปลุเวดาอัมโลตาอัมโลตานี่ลาสุเวดามือสุเวดาอาสุเวดาเกนโอตันไขหรอเนาะ บี เอ็ม คิชิเตอร์เนี่ยแล้วคาเวดาเริ่มหมดกาล็อกคีเนี่ยข่าววิบลอจี้ข่าววิบลอจี้เนี่ยบาบลอเนี่ยเลิกกว่าตัวบุเนี่ยขาจูตาเนาะวิบลอข่าววิบลอจีหรอตาเอาไว้ အကလိုခလီခါနေနခါနေဖအစကာလောနော်တပနီတော့ဘာနေအဝဲခါဝီလထွဲလောအခုတတော့ယိုလဲကခါအော်နေကောဂျီမေတေလိုလိုနော်အကြည့်ကလေးမှာအခုတတော်နေတဲ့ခါခေါ်ဝဒဖဲနေနေနော်ယိုသူတီဝဒခဲလဒီဖဲမဟာနေတဲ့ပခုတော့တန်ကနေပပပနောခဝဒလလူကနော်ဒီအမေဝဒတိုကိုကနေဂျာစီအေဖုံစကွန်နာထုံဒီအာတန်ဂိုင်နေတဲ့သရှိခုနီနော်ပဝဒမေပူလအာအပသုနော်တော့အခေါ်သွိဟာထောအာဝေဘလနေတဲ့သီဝဒလတချာဟီခီကာကနေဖုထဟန်ပฏิพัฒน์အာสอนประดิษฐ์အာအသာဝဒတရှိခွီနီနော်တန်ကနေသီဝဒလတန်ဒပလောတချီခေါ်သကာကနေဖုထဟန်ทิวตะวันအာพลเยี่ยมအသာဝဒခိရှိခီနီသီလတဒပလောတပြခေါ်စစ်ကောနေလောဝေဘလနေတဲ့လူကတကနော်ဒီတတဲ့နေအာพลทหารนิติกรสมทุมคีชีตนี่ตาရကနေတဲ့တခုနေဒီတာပမေပိုလာကိုဘိုတဲ့တာကစောကွေဖာဝဒလာသီဘာသနာကီတော့ခခိုင်တသီပါနော်အဝဲသွိဟဲကကြီးတော့ကဒါကတော့ဝဲဘာတာချောအောလေတာဆိုင်โรงพยาบาลอนันทมหิดลเลลบบุรีนี่หรอวิบลนี่ลาบ้านโดที่พานี่ตบลึกกันยนะเนาะอามีเนดีอเมวดาพลทหารณัฐวุฒิอ่าเกียนมะเริงอาสาวเวดาคีชิตนีกูซายาบลาตาเลโคกสูงอัตชาฮีบ้าดอเมปูอากีเนาะวิบลอนี่เดบ้าโดบ้าทีตชีตเกเนี่ยแค่ละตชีตกาเนาะตุโคตกาเนี่ยจ่าสิบเอกประจักษ์วิเศษรัตน์ลุยชีตนีวิบลอสู้เมญากันเนี่ยจ่าสิบเอกเจษดามงคลอ่ามงคลวิบลอเนี่ยสาวเวดาตชีเยนี่วิบลอนี่เนาะสู้เมญากันเนี่ยพลทหารเอกมงคลแสงดีอาสาวเวดาคีชีตนีเนาะวิบลอสู้เมญากันเนี่ยพลทหารสุรพัฒน์อ่าสุทธิบุตรอาสาวคีชีตนีสุเมญาตกานีพลทหารเทวันบุญหมออาสาวคีชีตนีสุเมญาตกานีพลทหารนิทัศน์ทองอยู่อาสาวเวดาคีชีตนีสุเมญาตกาพลทหารอนุพลอนุพงศ์อุดหนุนอาสาวคีชีตนีวาดุสือโพเลเลหรอเนาะสุเมญาตกาพลทหารนันทวันพันแก่นอาสาวคีชีตนี ปาด้วยอาบ้าโดตนาบะเนาะเอากวยไว้ได้เลยสีเขียวสีเขียวเนี่ยนะความยอตาบายุโตบะเนาะสุมิญญาตกาดอนนี้พลทหารธนพลส่งเสริมอาสาวคีชิตนีวิบลอนี้สุมิญญาตกานี้พลทหารพานุพงศ์สอนนิกรอาสาวคีชิตนีวิบลอนี้เดอากเตอร์ตกาเนาะพลทหารเกียรติศักดิ์แก้วคำอาสาวคีชิตนีเออเอาไว้นี่เดอไม่ไว้ได้ปว่าละอาบ้าโดโดโกโดฉีเตียนผ้าอามีอาซานี่หรอเอออาโคตาดอนนี่เดอปว่าทุริเมปว่าตาซาเลเลลคีชิตนี่ก็ว่าเดปราเยชมตาบ้านเราก็เกสุตวคอลปาตดุอีเนาะแต่มีกันตะลากีเด ตาเลอลอโตลอชอนี่เนโอเวดาตกาคอลีเตพมกนี่เนาะพุทธหานิติกรสมทุมตันกาอิเนบาตาปาปนอกเอาเลปาตีอักลาลีบาชันนักีดอนี้เพมันนาเนาะตักซอนนี่นะหาทอดตบลึขญาเลออาซุยเฮกิจิกดากิอาโคตาดอกติตระบากรอเฮอตากุสายาบลานี่ลอดอปเชมุลาละอเวกมูทอเกทอกดากิเว เนาะ อเวนี่ปเชมุลาจานี่ตปปาหมอเนาะปตบาตาเฮตาติตาวาเกทอลบาบ้ามนึกโคตาเล ไม่ไม่จานี่เดโยตุตีเตไม่คิชินุยกันละบาเนาะโกติเกวดาแพ้คิชิคือกาเกลอเนาะดูที่ญาชูปะเจตมูตโก ดีอีตาลอตุตาลอชอตาชอตเลมนึมดาไม่อุทอกดอตมีมีเดปกดูที่ญาลอกดอภาษาตบลอนี่ลอปะพลาดูที่ญาชูปะเจเทลอตับเลย